อาหารเสร็จแล้วพ่อจ๊ะปอนมากินข้าวกันได้แล้วลูก ตกลงจะกินไม่กินถ้ายังลีลาก็ไม่ต้องกินทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ ปอน ตกลงแกได้งานทำหรือยังนี่ก็จบมาหลายเดือนแล้วนะ
ยังเลยครับแม่
อะไรเนี่ยยังอีกเหรอแล้วส่งสมัครที่ไหนไปบ้าง
ยังไม่ได้ส่งสมัครที่ไหนไปเลยครับแต่กำลังหาข้อมูลอยู่
งั้นแกก็ไปหาสมัครงานให้มันจริงจังหน่อยสิอนาคตก็ไม่ค่อยจะมีมัวแต่นอนเล่นเกมสบายใจอยู่ได้
แม่ก็อย่าไปกดดันลูกมากเลย เดี๋ยวก็หาได้เองแหละ
หาได้เองอะไร ถ้าไม่ออกไปพยายามหางานเนี่ยงานมันคงลอยมาได้เองมั้ง พ่อก็อีกคนแทนที่จะทำงานของตัวเองให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาพักมัวแต่นั่งดูทีวีอยู่ได้ทำไมไม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกฮะ ต้องให้บ่นให้ด่าทุกวันฉันเลยเบื่อจริงๆพ่อลูกคู่เนี้ย
อ้าวปอนจะไปไหนแต่เช้าเลย
ออกไปสัมภาษณ์งานหน่อยอะครับพ่อสมัครไปหลายที่แล้ว
พี่เกดฟังเสียงแม่บ่นเลยสิ สัมภาษณ์งานขอให้ผ่านนะลูก
ขอบคุณครับ
แหมแหมแหม โตจนป่านนี้ยังหางานทำไม่ได้อีกเหรอจ๊ะ ไม่เหมือนลูกชายของฉันทำงานหาเงินเอามาให้ฉันใช้ได้แล้วนะแถมยังมีเงินเอาไปจ้างคนสวนมารดน้ำต้นไม้ตัดหญ้าให้ด้วยไม่เห็นต้องลำบากให้คนในบ้านทำงานแบบนี้เลย
ถ้าโลกมีเงินมากขนาดนั้นนะก็เจียดเงินสักนิดไปซื้อหนังสือสอนมารยาทเบื้องต้นมาอ่านซะบ้างนะจะได้ไม่ไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านน่ารำคาญ พ่อลูกคู่นี้ก็เหมือนกันมัวแต่ยืนเบื้อให้เขาแซ่อยู่ได้ทำไมไม่ตอบโต้ไปบ้างฮะ ไม่ได้ดั่งใจเลย มากินข้าวกันได้แล้ว
โหผัดผักอีกแล้วเหรอแม่บ้านเรากินผักมา3 วันติดแล้วนะ
มีอะไรก็กินกินเข้าไปเถอะผักที่แม่ปลูกหลังบ้านก็มีเท่านี้แหละถ้าอยากได้กับข้าวอย่างอื่นก็รีบหางานทำแล้วก็ซื้อกับข้าวเข้ามาในบ้านสิ
เอาน่าอย่าไปบ่นปอนมันเลย ลูกก็อยากกินเมนูอื่นบ้างแหละ
ไม่ต้องมาเอออเลยพ่อก็เหมือนกันผักหลังบ้านถ้าแม่ไม่เก็บก็ทิ้งร้างไว้อย่างนั้นไม่เคยช่วยกันเก็บบ้างเลย มีอะไรก็กินกินเข้าไปเถอะจะมาเรื่องมากกันอีก
แม่แกเป็นอะไรอ่ะบ่นได้ทั้งวัน หายใจเข้าก็บ่น หายใจออกก็บ่น
นั่นสิจะมีวันไหนบ้างไหมที่พวกเราไม่โดนบ่นเนี่ย
ฉันได้ยินยายหน่องบ่นแวดแวดเมื่อเช้านี้แล้วนะ ฉันนี่ละสงสารพวกเธอจริงๆ
ป้าคงเข้าใจความรู้สึกของพวกผมใช่ไหมครับ
ไม่เข้าใจหรอกอย่าแค่สมเพศมากกว่าว่าบ้านพวกเธอไม่ค่อยจะมีอะไรกิน ไม่เหมือนบ้านฉัน อยากกินอะไรก็ได้กิน ลูกซื้อมาให้ตลอด แถมปลูกอะไรก็ไม่ต้องไปเก็บเอง เพราะมีคนสวนเก็บให้ตลอด สบายจริงๆ
ดีแล้วที่ปลูกผักกินเองได้ แต่อย่าลืมปลูกจิตสำนึกในการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีด้วยล่ะ ไม่ใช่เอาแต่อวดชาวบ้านไปวันๆ ถามเขาสักคำหรือยัง ว่าอยากคุยกับเธอไหม ปอน แกก็รู้อยู่ว่ายายแตนมันกดหัวชาวบ้านตลอด แล้วแกจะไปคุยกับมันทำไม พ่อเองก็ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคน ทำไมไม่ช่วยลูก กลับยืนนิ่งอยู่ได้ เฮ้ย ไม่ได้เรื่องสักคน
โอ้ย บ่นบ่นได้ทุกเรื่อง พ่อจะทนไม่ไหวกับแม่แกแล้วนะ
ผมเองก็เหมือนกัน แต่เราทำไงได้อะครับ เราคงเปลี่ยนนิสัยแม่ไม่ได้หรอก
เออ แต่พ่อมีวิธีอยู่นะ
พาแม่มาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็พาลูกมาดูดวงเรื่องการงานไง
ใช่ครับแม่
ก็ดีนะ แม่ก็เป็นห่วงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพ่อหมอ
งั้นข้าจะเริ่มทำพิธี ดึงปากขี้บ่นออกจากปากเมียแกแล้วนะ จับไว้แน่นด้วย
ครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ๊ย ไหนบอกว่าจะมาดูดวงไง แล้วล็อกแขนแม่ทำไม โอ๊ย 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 ไปสิ โอ๊ย
ทีนี้แหละ ความขี้บ่นแล้วก็ปากจัดของเมียแก ลงมาอยู่ในไหนี้แล้ว
เออ นี่แม่สลบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ พ่อหมอดูดวงให้ลูกเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เฮ้ยไม่ต้องโดนบ่นแล้วเว้ย ขอบคุณพ่อหมอมากนะครับ
อ่ะ เอากลับไปด้วย ถ้าอยากให้เมียแกกลับมาขี้บ่นเหมือนเดิม ก็แค่เปิดผ้านี้ออก
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาไว้ที่นี่แหละ ไปน้องกลับบ้านกัน
เดี๋ยว เอาไหนี่กลับไปด้วย สักวันหนึ่งไหเนี้ยอาจจะมีประโยชน์ก็ได้
ทุกคนจ๊ะ กับข้าวมาแล้วจ้า
โหผัดผักอีกแล้ว
ถ้าปอนเบื่อผัดผักแล้ว เดี๋ยวแม่ออกไปซื้อกับข้าวอย่างอื่นให้นะ
อย่างกับฝันไป นี่แม่เราไม่ขี้บ่นแบบเดิมแล้วนะครับพ่อ
วันนี้มาแปลกแฮะหน่องเป็นอะไรของมันวะ
สวัสดีครับพ่อ
เป็นไรเนี่ยยังไม่ได้งานอีกเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มีงานที่ใช่สำหรับลูกเชื่อพ่อเถอะ
โถอย่าไปสอนลูกแบบนี้สิมันก็แค่คำปลอบโยนสำหรับคนที่ไม่มีปัญญาหางานดีๆทำก็เท่านั้นแหละ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะที่สั่งสอนลูกไม่ดีพอ จนต้องให้คนอื่นมาสั่งสอนแทน ทุกคนเข้าบ้านกันเถอะจ้ะ
แปลก แต่ยอมง่ายๆก็ดีงั้นต่อไปฉันจะพูดอะไรก็ได้สินะ
ผมคิดถึงแม่ปากแซบคนเดิมจัง
ทำไมล่ะ
ถ้าแม่คนเดิมเขาคงช่วยพูดปกป้องผมแทนไปแล้วอ่ะ เอาแม่คนเดิมกลับมาดีไหมครับ
ไม่ได้นะ แม่เวอร์ชันนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ดีหรอกครับ พอไม่ได้ยินเสียงแม่บ่นอ่ะผมไม่มีแรงกระตุ้นหรือทำอะไรเลย แล้วอีกอย่างนะป้าข้างบ้านยังได้ใจอีก
แต่ถ้าเราล้มเลิกกลางคัน สิ่งที่เราทำมาก็สูญเปล่าละสิ แกก็ต้องเข้มแข็ง อย่าเอาเรื่องยายป้าข้างบ้านมาใส่ใจสิ
ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะผมคงไม่เก็บมาใส่ใจหรอก แถมแม่ยังเห็นดีเห็นงามกับเขาด้วย พ่อ ผมรู้สึกเหมือนคนไม่เอาไหนเลยอะที่ยังหางานไม่ได้สักที นี่ครับ วันนั้นก่อนที่พวกเราจะกลับ พ่อหมอบอกว่าสิ่งเนี้ยอาจจะมีประโยชน์เข้าสักวัน ก็จริงครับที่เราอยู่กันแบบสบายหูขึ้นแต่พ่อกับผมเหมือนอยู่ไปวันๆไม่มีใครมากระตุ้นให้เราพัฒนาขึ้นเลยจริงๆที่แม่บ่นเราอยู่ทุกวันเนี้ยเพราะว่าแม่เป็นห่วงเราทั้งนั้น พ่อก็คิดดูดีๆแล้วกันจะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่พ่อเลย
อ้าว วันนี้ไปสมัครงานที่ไหนมาอีกละจ๊ะ อุ๊ย แต่จะว่าไปจะไปสมัครงานที่ไหนก็ช่างเถอะ รอให้เขาติดต่อมาก่อนละกันเนาะ
นี่ป้าเลิกยุ่งกันสักทีได้ไหมผมไม่เคยทำอะไรให้ป้าเลยนะป้ามาทับถมกันอยู่ได้
ก็ไม่ทำไมหรอก ฉันก็แค่มีความสุขที่เห็นครอบครัวยายหน่องปากดีมันเป็นแบบนี้ไง
หยุดพูดทำร้ายจิตใจลูกผมได้แล้ว ตัวเองมีปมหรือไง ถึงได้พูดจาทับถมให้คนอื่นรู้สึกแย่อย่างนี้
ทำไม ที่พวกแกยังทนยายหน่องบ่นได้ทุกวัน มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับฉันนักหรอก
ที่แม่บ่นเราอ่ะเพราะแม่เป็นห่วงเรามากกว่าอย่าเอามารวมกับคนปากเสียแบบป้าเลย
นั่นสิ เลิกยุ่งกับครอบครัวเราได้แล้ว มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย อย่าหาว่าไม่เตือน
ทำไม ถ้าฉันไม่ไปแล้วจะทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก ก็แค่
แกจะทำอะไรฉันอะ <laughs> โถ นึกว่าจะแน่แค่ไหน ที่แท้ก็ยกธงขาวยอมแพ้นี่เอง นี่หน่อง มาก็ดีแล้ว ลูกกับสามีของเธอพูดไม่ดีใส่ฉัน อบรมสั่งสอนคนในบ้านของเธอหน่อยสิ
เธอต่างหากสั่งสอนตัวเองให้เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านก่อนเถอะมัวแต่ติเตียนเรื่องของคนอื่นอยู่ได้ตามติดชีวิตชาวบ้านเก่งเหลือเกินเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องบ้านตัวเองก่อนดีกว่าไหม
เรื่องที่บ้านของฉันก็ดีอยู่แล้วเธอจะทำไม
โอ๊ยกล้าพูดเนอะเรื่องในบ้านเธอก็ไม่ได้ดีกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่ลูกชายที่เธอชมนักชมหนาก็ไปโดนสาวหลอกจนหมดตัวเลยนี่
นี่เธอรู้ได้ยังไงอะ
ชาวบ้านนะเขารู้กันให้แซ่ดทั่วทั้งหมู่บ้านแล้วแต่เขาไม่เอามาทับถมเธอเพราะเขามีมารยาทไง เอาเวลาที่มายุ่งเรื่องของลูกชายคนอื่นกลับไปดูแลลูกชายตัวเองให้ดีก่อนเถอะ
แม่ครับ
น้องจ๋า
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละฉันรู้นะพวกแกทำอะไรไว้เข้าไปคุยกันในบ้าน
ไหวแล้ว
ไอ้ที่พาแม่ไปทำพิธีกับหมอผีเนี่ย ใครเป็นคนต้นคิด
พ่อเองจ้ะ แต่ที่ทำไปแบบนั้นพ่อมีเหตุผลนะ แม่ชอบดุชอบบ่นพวกเราเลยอยากให้แม่เปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะ
และที่ฉันต้องบ่นต้องด่าทุกวันนี้เพราะใครล่ะ ตอนฉันพูดดีๆเคยฟังกันบ้างไหมต้องให้ด่าให้ว่าก่อนถึงจะกระเตื้อง ถ้าไม่อยากให้บ่นให้ว่าก็หัดทำตัวดีๆกันบ้างสิ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจก็ดีแล้วฉันก็ไม่ได้อยากบ่นนักหรอกรู้ไหมว่าการบ่นอ่ะมันใช้พลังงานเยอะ
งั้นก็อย่าเปลืองพลังงานเลยจ้ะพวกเราจะทำตัวดีๆแล้ว
ใช่ครับ สวัสดีครับ อะไรนะครับผมสัมภาษณ์ผ่านแล้ว ผมเริ่มงานได้เร็วสุดอาทิตย์หน้าครับครับขอบคุณครับ แม่ครับพ่อครับผมได้งานทำแล้ว
ดีใจด้วยนะลูก
เป็นเพ่อแม่เลยนะถ้าแม่ไม่บ่นผมทุกวันเนี่ยผมคงไม่ขยันออกไปหางานสักที
งั้นก็ต้องขอบคุณเสียงบ่นของแม่ที่ช่วยเอาไว้เลยนะ
ใช่ครับพ่อ อุ้ย กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ผมซื้อกับข้าวมาเต็มเลยมีแต่ของโปรดพ่อกับแม่ทั้งนั้น
งั้นปอนขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนละกันเดี๋ยวแม่จัดใส่จานไว้ให้จะได้ลงมากินข้าวพร้อมกันเลย
ขอบคุณครับ ดีนะครับที่พ่อตัดสินใจเปิดผ้าออกเราถึงได้แม่คนเดิมกลับมา
พ่อก็ต้องขอบใจลูกเหมือนกันที่ทำให้พ่อคิดได้ ว่าการมีแม่ขี้บ่นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ใครถอดเสื้อผ้าวางไว้แบบนี้จะต้องให้แม่บ่นกี่ครั้งฮะ
สวยแล้ว